สวัสดีครับ เช้านี้เจอกันอยู่ที่ลพบุรี ฟาร์มไก่ก้าวสุวรรณครับ ดูทางเข้านะครับ สุดยอดเลยครับ ต้นดอกไม้ สองข้างทางครับ
หากบอกอีอายคือเก่า ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน
ต้นไม้สวยครับผม
ฮักอ้ายเพียงนี้ยังทิ้งลง น้องคงฮักใคร
หน้านี้
บ่ได้
จะหน้าหนาวแล้วนะครับ
ทุก
ก็เลย
ลมหาย
ดอกไม้สวยงามมาก
ได้ นั้น
สองข้างทางเลยครับ
โลกคงเหงา หายใจ